คืออะไรเอาไปไหมคืออะไรคนไข้หมดสติ อ่าโทร นำเครื่อง อ่าเดี๋ยวพร้อมกันนะใหม่นะครับอ่าเริ่มครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทรเอ้ย ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้าด้วยค่ะ เอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยค่ะ
อ่าโอเค ต่อไปปอที่สี่ครับประกาศไปแล้วปอที่สี่อะไร อ่าปอที่สี่แล้วปอที่สี่แล้ว ปั๊มอ่าก่อนปั๊มทำยังไง ทำอะไรครับอ่าก้มไปครับอ่าเดี๋ยวพร้อมกัน ดูดูมีเป้าหมายด้วยนะครับก้มไปเพื่ออะไรเพื่อดูหน้าอกดูท้องนะครับเพื่อดูหน้าอกและท้อง อ่า ก้มไปครับนับครับนับหนึ่งถึงสิบครับอ่าพร้อมกัน อ้าวหน้าอกไม่ขยับหูไม่ได้ยินแก้มไม่ได้สัมผัสมือจับไม่เจอ ตุ๊บๆแสดงว่า